จากจำนวนของเด็กอพยพที่อาศัยอยู่ในเกาหลี ซึ่งเด็กเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นบุตรจากแรงงานต่างชาติ หรือผู้ที่สมรสข้ามชาติ และรวมถึงเด็กชาติอื่นๆ ที่เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในเกาหลี มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากจำนวนของเด็กที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนั้น ก็ทำให้มีปัญหาตามมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อวันที่ สิบ ที่ผ่านมาที่รัฐสภาได้มีการเปิดอภิปรายเกี่ยวกับปัญหาโดยรวมของเด็กอพยพที่อาศัยอยู่ในเกาหลี ในการเปิดประชุมอภิปรายครั้งนี้ มีหลากหลายองค์กรที่เกี่ยวข้องที่เข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนโยบายเพื่อครอบครัวหลากวัฒนธรรม ร่วมกับศูนย์เยาวชนเด็กอพยพสายรุ้ง กระทรวงสิทธิที่ว่าด้วยความเท่าเทียมและครอบครัว เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐบาล องค์กรการศึกษา และเจ้าหน้าที่เพื่อการศึกษาพิเศษ รวมถึงหน่วยงาน เอ็น จี โอ ที่เข้าร่วม ซึ่งทุกฝ่ายต่างให้ความสนใจและร่วมมือกันเป็นอย่างดี เริ่มแรกก่อนที่ทำการประชุมนั้น คุณแผกฮียอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิทธิที่ว่าด้วยความเท่าเทียมและครอบครัว ได้กล่าวเปิดประชุมพร้อมกับกล่าวแสดงความยินดีสำหรับการประชุมในครั้งนี้ และเขายังได้กล่าวอีกว่า เด็กต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเกาหลีนี้ จะไม่ใช่เด็กที่ดูแปลกในสังคมอีกต่อไป ซึ่งเขาจะพยายามช่วยเหลือบรรดาเด็กเหล่านี้ ให้มีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างดีที่สุด ภายใต้สังคมที่เราอยู่ด้วยกัน เด็กอพยพเปรียบเสมือนสมาชิกใหม่ที่เราต้องช่วยกันอบอุ้มและดูแล เพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นมีความเจริญเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจ และพร้อมสามารถจะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในสังคมได้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ให้ความร่วมมือในการเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง แล้วก็ขอขอบคุณทุกการอภิปราย รวมทั้งข้อเสนอแนะอื่นๆ เพื่อเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นและสำหรับตัวดิฉันเอง ในนามของกระทรวง ก็จะนำประเด็นจากการที่ได้ประชุมมาประกอบการพิจารณา เพื่อหาหนทางที่จะทำการช่วยเหลือให้เป็นอย่างดีถึงที่สุด จากการที่ได้ประชุมก่อนหน้านี้ ถึงแผนการเพื่อหาแนวทางที่จะช่วยเหลือเด็กอพยพทางด้านการศึกษาและด้านอื่นๆ ตามสภาพการปัจจุบันนั้น ซึ่งตามแผนการดังกล่าว ขณะนี้อยู่ในช่วงดำเนินการช่วยเหลือเด็กอพยพจากศูนย์สายรุ้ง โดยได้มีการทดลองหลักสูตรการสอนตามขั้นตอนของโปรแกรมที่วางไว้ และมีการรายงานผลของการทำงานดังกล่าวด้วย และเนื้อหาการประชุมยังได้มีการอภิปรายจากบรรดาคุณครูทั้งหลาย ถึงกรณีเคสต่างๆที่ตัวเองกำลังสอนอยู่ ส่วนคุณครูยุนอึนจอง ผู้รองผู้บริหารโรงเรียนดินกตพีเนิน ได้กล่าวว่าจะมีการเปิดการเรียนการสอนแบบครบหลักสูตรสำหรับเด็กอพยพ และเขายังกล่าวอีกว่า ตอนนี้เขาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนประถมอันซานวอนอิน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่การศึกษาแก่เด็กอพยพอยู่ด้วยเช่นกัน เด็กอพยพส่วนใหญ่ตามโรงเรียนต่างๆรู้สึกเครียดเกิดความกังวล เพราะไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับชีวิตภายในโรงเรียนได้ และนอกจากนี้การใช้ชีวิตในครอบครัว ในโรงเรียน การปรับตัวในสังคม รวมถึงความต่างระหว่างวัฒนธรรมและกฎหมาย ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่กำลังประสบอยู่ สำหรับเด็กอพยพที่มาจากนอกประเทศนั้น เพราะพวกเขาถือสัญชาติตามประเทศของตน จึงไม่มีเอกสารรับรองเพื่อใช้ในเกาหลีได้ ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะเข้ารับการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั่วไปได้ ฉะนั้นจึงต้องรีบที่จะริเริ่มเปิดกระบวนการเพื่อช่วยให้เด็กอพยพ ได้มีโอกาสทางด้านการศึกษาได้อย่างทัดเทียมกับเด็กอื่นๆ และในเรื่องของวัฒนธรรมที่ต่าง หรือเอกลักษณ์ของตนที่มีอยู่นั้น จะไม่เป็นอุปสรรคที่จะขวางกั้น แต่เราจะช่วยให้เด็กเหล่านั้นปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมในสังคมเดียวกันได้อย่างกลมเกลียว